ในเวลานี้คุณสำคัญกับใจของเขามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อย่าจริงจัง อย่าซีเรียสกันมากเกินไปค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ เพราะบีไม่ได้หยิบดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มาอ่านให้ฟังนะ เป็นดวงรวมนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานนะคะของคุณในตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เจ็ดถ้วย สามเหรียญ ห้าเหรียญนะคะ ดูเหมือนกับว่านะคะ พลังงานของคุณในตอนนี้น่ะ คุณกำลังมีหลายๆอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนธาตุน้ำนะคะ หรือว่าธาตุดินนะคะ มีแค่สองธาตุนี้นะที่ออกมาจากไพ่นะคะ คือตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวของคุณเองน่ะคิดที่อยากจะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ในความชอบ ในความต้องการนะคะ ในการที่จะเพิ่มนะคะ ให้ตัวเองอ่ะมีความมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น บางทีอะค่ะ คุณอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ หรือบางคนทำงานประจำแล้วก็มีรายได้นะคะ จากธุรกิจตัวที่สองของคุณแบบนี้ แล้วตอนนี้เหมือนคุณเองอะมีความรู้สึกว่าอยากจะมีเพิ่มนะคะ อยากจะมีเพิ่ม ก็คิดแหละว่าจะทำอะไรดีนะ จะไปทางไหนดีนะ หรือว่าเราจะขยับขยายอย่างไรดีนะคะ เพราะคุณเองมีความรู้สึกว่าในตอนนี้จริงๆอ่ะมันก็ลงตัว แต่คุณอ่ะพอมองไปนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณยังกังวล คุณยังรู้สึกว่าคุณไม่สบายใจ คุณยังมีความรู้สึกว่ายังกังวลกับในเรื่องของการเงินนะคะ ถึงแม้ว่ารายได้นะคะที่ได้มาเนี่ยจะค่อนข้างดีมากแล้วก็ตามนะคะ แต่ตัวของคุณน่ะก็ยังอยากที่จะให้มันมีความมั่นคงมากขึ้นกว่านี้นะคะ คุณก็เลยมองหาโอกาส แล้วบางทีอะค่ะ คุณอาจจะปรึกษาเพื่อนนะคะ ปรึกษาคนที่มีประสบการณ์นะ หรืออาจจะพูดคุยนะคะ กับคนในครอบครัวของคุณนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าไพ่สามเหรียญใบนี้น่ะ มันบ่งบอกถึงการพูดคุยนะคะ ไม่ว่าจะคุยกับใครเพื่อให้ได้ ผลลัพธ์นะคะ หรือว่าคำแนะนำที่สามารถนำมาปรับใช้ นี่คือพลังงานของคุณนะ คืออันที่จริงแล้วเนี่ย บีก็ไม่ได้เห็นว่าพลังงานของคุณนะมุ่งไปที่ความรักนะ แต่พลังงานของคุณนะมุ่งไปที่เรื่องของการงานการเงินนะคะ จากไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญตรงนี้ คุณค่อนข้างให้ความสำคัญตรงนี้มากกว่าความรักซะอีกนะ แต่คุณก็ไม่ได้ทิ้งความรักนะ ความรักก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญอะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณเองอะให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินก่อนนะคะ อ่ะ มาดูพลังงานของเขานะ พลังงานของเขานะคะ ออกมาใบแรกเป็นสี่เหรียญ Judgment ห้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน แล้วก็ธาตุไฟนะคะ ก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเองอะค่ะ น่าจะเจอปัญหาบางอย่างแหละนะคะ อืม เจอปัญหาบางอย่างที่เขาเองก็ดูเหมือนกับจะยากสักหน่อยในการที่จะผ่านนะคะ อ่า จริงๆด้วย ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ คือตอนนี้คุณทั้งคู่น่ะ ต่างก็ให้ความสำคัญกับเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ มาเป็นอันดับแรกเนาะ คุณเองก็กำลังจะคิดขยับขยายนะคะ เพื่อความมั่งคั่งมั่นคงในอนาคต ตัวของเขาเองในตอนนี้เขาก็เจอปัญหาเหมือนกัน โดยเฉพาะปัญหากับหัวหน้างาน อืม มีบางอย่างล่ะค่ะที่มันไม่ถูกต้อง มีบางอย่างที่ เอ่อ เขาเองนะคะ คือพยายามนะคะ พยายามที่จะทำให้มันออกมาดีที่สุด เพราะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เป๊ะมากกับเรื่องเงินนะคะ แต่ทีนี้น่ะเหมือนมันมีการขัดผลประโยชน์กับบางคนนะคะ ใน ในองค์กรของเขาหรือว่าธุรกิจของเขา เพราะว่าบางคนนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ บางคนทำงานอยู่ในบริษัทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ บริษัทใน ในด้านใดก็ตามนะ แต่บีบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองในตอนนี้ค่ะ กำลังเจอปัญหาหนักตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจอะ บีก็บอกได้เลยว่า คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจกับเขานะคะ อาจจะเป็นคู่ค้าทางธุรกิจนะคะ หรือคู่แข่งทางธุรกิจ เพราะตอนนี้บีเห็นแหละว่าตัวของเขาเองถ้าหากว่าเขาเป็นเจ้าของกิจการนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีคู่แข่งที่ค่อนข้างน่ากลัวนะคะ หรือถ้าหากว่าเขาเป็นลูกน้องนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาน่ะ จริงๆแล้วก็อยู่ในจุดที่ดีแล้วนะคะ เหมือนเขาก็มีลูกน้องอีกทีนึงอะ แต่เขาก็มีหัวหน้าอีก อีกทีนึงเหมือนกันแบบนี้นะคะ แล้วเขาอาจจะไปเสนอนะคะ ไปเสนอไปประมูลงานหรือใดๆก็ตามนะคะ ก็รู้สึกว่าการแข่งขันนั้นมันก็ค่อนข้างสูง คือไพ่มันออกมาในลักษณะแบบนี้นะ ทั้งคุณและเขาต่างก็มองไปที่เรื่องของความมั่นคงในอนา ในชีวิตของตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะมองเรื่องของอนาคตความรักน่ะ อืม มันเป็นในลักษณะที่ทั้ง ทั้งคน ทั้งคุณและก็เขาเนี่ยนะคะ คือเข้าใจกันอะในเรื่องของความรักนะ บีบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาทำให้ใจมันเปลี่ยนนะคะ ทุกอย่างก็ยังคงเดิม ทุกอย่างยังคงเป็นความรักที่ดีของกันและกันอยู่อะค่ะ แล้วตัวของเขาเองอะก็รอด้วยนะคะ ในพลังงานของเขาเนี่ย รอให้ทุกอย่างมันเสร็จสิ้น รอให้ทุกอย่างนะคะ มันสิ้นสุด ในเรื่องของการงานการเงินของเขานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะคะว่า ในเวลานี้นะคะ คุณสำคัญกับใจของเขามากแค่ไหนนะ Wheel of Fortune นะคะ The Devil หนึ่งไม้ เจ็ดไม้ เก้าเหรียญ และเด็กถือไม้นะคะ ต้องบอกว่าในเวลาเนี้ยค่ะ คุณน่ะสำคัญต่อใจของเขามากนะคะ คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันเป็น ความห่างไกลกัน มันเป็นสถานการณ์ที่ในตอนนี้ไม่ได้เจอกัน ไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันนะคะ มันจึงไม่เต็มร้อย จริงๆบีก็อยากให้เต็มร้อยแหละ แต่ดูเหมือนโชคชะตาน่ะ มันยังไม่เข้าข้างให้ได้มาอยู่ใกล้ๆกัน นะคะ แต่ในใจของเขาเนี่ย คุณน่ะสำคัญกับใจของเขามากๆ และเขาก็มีความรักที่ดีนะคะ มีความรักที่ซื่อสัตย์ให้กับคุณ เพราะไพ่เดวิลออกมาตรงนี้ ซึ่งไพ่เดวิลใบเนี้ยค่ะ เป็น เป็นเดวิลในด้านที่ปีศาจอะค่ะ เขาถูกแขวนไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ความรักที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันจึงเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข นะคะ พอเราเจอไพ่ที่ออกมาบอกว่ารักที่ไม่มีเงื่อนไขเนี่ย มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้น่ะ มันก็เลยกลายเป็นไปว่าคุณคือคนที่สำคัญกับใจของเขามาก นะคะ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเต็มใจนั่นแหละนะ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ย อ่ะ หนึ่งไม้นะคะ ที่ออกมาเนี่ย มันก็ชัดเจนแล้วก็มั่นคงมากๆนะคะว่าคุณคือความมั่นคงในใจ คุณคือคนที่เขาเองนะคะ อยากเดินไปข้างหน้าด้วย แล้วอยากผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ไม่อยากให้เราต้องไกลกัน ไม่อยากให้เราต้อง ต้องห่างไกลกันแบบนี้ แต่จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั้งคุณแล้วก็เขา จริงๆแล้วบีมองว่า น่าจะอยู่ไกลกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้ว่าเพิ่งมาไกลกันตอนที่มาคบกันน่ะ แต่น่าจะไกลกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ มันเลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะมาอยู่ใกล้ๆกันได้ในตอนนี้เนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูจากไพ่ Oracle นิดนึงนะคะ ขอคำตอบจากไพ่ Oracle นะ ว่าคุณน่ะนะคะสำคัญกับใจของเขามากแค่ไหน ในเวลานี้นะ อ่า คือตอนนี้นะคะมันมีสิ่งที่สามที่เข้ามาแทรก แล้วถ้าตามหน้าไพ่เราออกมา ไพ่ใบนี้บีไม่ได้ตีว่าเป็นมือที่สามในเรื่องของชู้สาวนะ เพราะพลังงานตัวตนของคุณแล้วก็พลังงานตัวตนของเขานะคะ ต่างก็เป็นพลังงานตัวตนที่มีใจรักที่มั่นคง แล้วตัวของเขาเองก็เป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรผิดศีลด้วย เพราะฉะนั้นเราเนี่ยบีจึงมองว่าสิ่งที่สามที่มันแทรกเข้ามานั่นคือระยะทางนะคะ คือเวลาที่คุณสองคนนะคะมีให้กันแล้วในตอนนี้ความห่างไกลอ่ะมันทำให้รู้สึกถึงความเหงาใช่ไหม ความห่างไกลมันรู้สึกถึงความโดดเดี่ยวใช่ไหมคะ แต่คุณนะคะยังอยู่แบบเต็มใจของเขาเลย นะ คุณยังอยู่แบบเต็มใจของเขาเลยค่ะ คุณยังคงเป็นคนที่สำคัญที่สุดในใจของเขาจริงๆ แม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้มันจะทำให้เราสองคนต้องไกลกันนะคะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะ ไพ่ก็ย้ำนะคะ ทางไพ่ทาโร่และไพ่ออราเคิลออกมาเหมือนกันเลยว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อใจของเขามาก สำคัญกับใจของเขามากที่สุดนะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ คุณและเขานะคะจะได้เริ่มต้นเส้นทางรักเส้นใหม่ด้วยกันนะ มองความรักที่ในมุมมองที่ต่างออกไปจากเดิมนะคะ แล้วคุณจะมองเห็นบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าหากว่าในตอนนี้คุณเป็นครอบครัวกันไปแล้ว ความเป็นครอบครัวนั้นก็ยังคงมั่นคงค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสนะคะที่จะมั่นคง ถึงแม้ว่าในตอนนี้อาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณทั้งสองคนยังไม่ได้เปิดใจคุยกันนะคะ หรือมีบางอย่างทำให้เราโกรธกัน ทำให้เราโมโหกันนะ แต่ว่าในอนาคตนะคะ คุณและเขานะคะ ก็ เรียกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันนะคะ ในอนาคตความสัมพันธ์น่ะก็จะกลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ซึ่งจะได้อยู่ด้วยกันหรืออยู่ใกล้กันมากขึ้นนะคะ แต่ตอนนี้น่ะก็จำเป็นเนาะที่จะต้องปล่อยนะคะ สถานการณ์บางสถานการณ์ไปก่อน เพราะเราควบคุมอะไรไม่ได้นะคะ อืม บางคนน่ะมีเรื่องของเวลานะคะเป็นตัวแปรเนาะ บางคนแบบว่า เอ่อ อีกคนนึงทำงานตอนกลางวันนะคะ อีกคนนึงทำงานช่วงตอนกลางคืน เวลาน่ะก็ไม่ เวลาพักผ่อนเวลาว่างนะคะ มันก็เลยสวนทางกัน หรือว่าบางคน อ่า อยู่ไกลกันนะคะ ทำได้เพียงแค่การฝากข้อความนะคะ หากัน เวลาว่างที่จะมาเจอกันเนี่ย มันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะคะ นี่คือสิ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่ตรงนี้นะ อ่ะเรามาดูราศีเพิ่มเติมนะคะ ราศีกรกฎหรือคนที่เกิดวันที่สี่ เอ่อ คนเกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ด และคนที่เกิดวันที่สามสิบนะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะ กำไลสมปรารถนานะคะ ทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า เก้า วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ